เทคนิค Begin with the end in mind มาฝากกันค่ะ เวลาที่ครูเนยนะคะ จะไปพูดไปสอนหรือว่าไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่ครูเนยจะทำก็คือว่าครูเนยจะเอาสมุด Bullet Journal คู่ใจของครูนี่นะคะ แล้วก็ทำอะไรรู้ไหม เขียนเอาไว้ค่ะว่าวันนี้เราอยากจะพูดอะไรบ้างค่ะ มันจะช่วยให้เราอ่ะเหมือนเฟรมความคิดอย่างเช่นหัวข้อที่ครูจะไปพูดก็คือครูพูดเรื่องของ Bujo for beginner แนะนำมือใหม่ใครๆก็เขียนได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือยังไม่ได้พูดนะนี่คือสิ่งที่ก่อนพูดแล้วเราก็ร่างบันทึกคิดเอาไว้ในหัวเสร็จปุ๊บออกมาเป็นรูปแบบของการเขียน ครูก็จะเขียนไว้เลยว่าโอเค เวลาที่เราจะพูดเรื่องของแนะนำมือใหม่เนี่ยจะต้องพูดอะไรบ้าง ก็พูดว่าเอ้ยแล้วบูโจเนี่ยมันคืออะไร มันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่าง Planner Diary หรือว่าไอการบันทึกแบบ Bullet Journal นะคะ แล้วก็ Bullet Journal เนี่ยมันจะแก้ปัญหาคนได้ยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะทำอะไรบ้างนะคะในการที่จะเอ่อ call to action หรือว่าสิ่งที่เราอยากให้คนฟังนะคะ เขาได้รับกลับไปนั่นเอง นี่ก็เป็นไอเดียนะคะที่มาฝากทุกคนกันนะ สมมุติว่าเวลาที่เราจะสอบเราเรียนหนังสือหรือเราฟังพอดแคสต์แล้วเราอยากจะสรุปอะไรแบบนี้ครูว่าเทคนิคเนี้ยมันก็ช่วยได้เลยนะคะ ในการที่เราฟังแล้วเรามาจดบันทึก หรือว่าเราจะเป็นคนพูดนะคะ เราก็เอาสาระรายละเอียดหัวข้อหลักๆที่เราต้องการจะพูดมาจดเอาไว้ก่อนค่ะ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่า begin with the end in mind คือเราเห็นภาพความสำเร็จของเราก่อน เราเห็นเนื้อหาเราเห็นคอนเทนต์ที่เราจะพูดก่อน มันจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะทำแบบเวลาถึงสนามจริงแล้วคุณจะไม่เคอะเขิน คุณจะนึกออก มันจะจดไว้ มันจะจำได้อยู่ในหัวของคุณค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ครูมาฝากกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครมีเทคนิคดีๆแบบนี้ก็มาแชร์กันนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้ครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย